คือตอนนี้อยากรู้มากเลยไอสัตว์เลี้ยงทำอะไรได้เนี่ยโอ้โหหรือว่ามันต้องไปย้อนตรงที่มีปลาวะ ลองดูดิลองดู โอเคสวัสดีครับวันนี้เราอยู่กับเกม farmstead นะครับอ่าเป็นเกม Roblox นะ อืมภาพถือว่าใช้ได้นะครับการเดินการอะไรถือว่าใช้ได้นะโอเค ไม่ได้เราปลูกพื้นที่นะครับตอนนี้ ไป ต่อไปย้อน น่าจะข้าวนะครับข้าวสาลีนะ อ่าต่อไปรดน้ำนะครับ ผมเริ่มปิดเพลงเว้ย เดี๋ยวดูกัน โอเค โตไวมากครับเกม คือยังไม่ทันได้รดน้ำเลยนะคือเก็บเกี่ยวได้แล้วเอองงเหมือนกันนะ มันจะมีบางต้นนะครับที่ผมยังไม่ได้รดอะแต่แม่งเก็บได้แล้ว ไม่เป็นไรเกมเนาะเกมมันยังไม่แบบ ไอ้นั่นด้วยนะ เหมือนมันยังไม่สมบูรณ์ครับเกม โอเคเรียบร้อยต่อไป เขาให้เราทำอะไร ขึ้นเรือเหรอ อ่าไปที่เมืองนะครับ น่าจะเอามาขายนะครับผมว่าดูทรงแล้ว น่าจริงด้วยนะ โอเค ได้มาห้าสิบบาทนะครับ ยังไงต่อ ผมว่าน่าจะซื้อเมล็ดนะ รอบเนี้ย นี่ใช้ด้วย ข้าวใช้เวลาหนึ่งนาทีนะครับ ส่วน ไอ้นี้ข้าวโพดสามนาทีนะครับ ได้ทั้งหมดแปดบาท ซึ่งถ้าเราซื้อข้าวสาลี เราจะได้กำไรสองบาท อันนี้ได้สามบาท อันนี้ได้สี่บาทนะครับ แต่ว่ามันนานนะ เราซื้อข้าวกับข้าวโพดไปลองดูกันนะ อ๋อไม่ให้ทำ quest นะครับ เออ ไป ทำก็ทำ อ่ะ ต่อไปสร้างนะครับ ซื้อพิมพ์เขียวนะครับ น่าจะอะไรก็ได้นะ ซื้อได้ดีวะเนี่ย มันมีอะไรให้น่าซื้อวะ อ่ะ ซื้อประตูรั้วแล้วกันนะ วางๆไปก่อนแล้วกัน <laughs> โอเค ตอนนี้ภารกิจเราเสร็จแล้วนะครับ ต่อไปให้ทำอะไร ไม่น่าจะให้ทำแล้วนะครับ น่าจะต่อไปคือ skill เราล้วนๆเลยนะครับ ไป ไม่ใช่ปัญหาครับ ปลูกผักก่อนแล้วกัน โอเค ต่อไปก็ อืม เก็บของก่อนแล้วกัน เก็บของป่านะครับ อ่า มันจะมีเมืองนะครับ แต่ตอนนี้เรายังทำอะไรไม่ได้นะ ผมว่านะ โอ้โห หนึ่งหมื่นว่ะ ไม่เป็นไร ค่อยเป็นค่อยไป ทุบได้ โอ้โห ต้องอัปเกรดคอนนะครับ ไม่ต้องอัปเกรด pickaxe นะ ถ้าเป็นต้นไม้ได้ปะวะ ต้นไม้ได้นะครับ ผมไม่รู้นะว่ามันมี stamina หรือเปล่านะ เกมอะ ถ้ามี stamina นี่คือถือว่าลำบากอยู่นะครับ ถ้าจะทำอะไร อ่า ตอนนี้เราปลดล็อกพวกปุ๋ยพวกอะไรพวกนี้แล้วนะครับ โอเค มันมีเลเวลให้นะครับข้างบนอ่ะ เนี่ย ค่าประสบการณ์อ่ะ ไปขายของกันนะครับ แล้วก็ซื้อพวก ผลไม้เอของมาปลูกนะ เล่นได้ห้าสิบคนนะครับ หนึ่งแมป หรือว่าทำได้คนเดียวนะ แต่ว่า ให้เพื่อนเข้ามาได้ทั้งหมด สี่สิบเก้า คนนะ เอ้ยลองขายเห็ดดูดีกว่า เพื่อ โอ้ยตัวละสิบบาทนะ แพงอยู่นะ ส่วนอันนี้ใช้ไม่ได้ โอเค เห็ดขายได้นะครับ สีฟ้าขายได้สิบเหรียญนะ แพงอยู่นะ เร่งการเติบโตนะครับ ปุ๋ยอันเนี้ย ได้สี่ชั่วโมง เอ้ย ใช่ป่าวะ เดี๋ยว เท่าที่ผมดูนะครับ คือมันมีเวลาการใช้ทั้งหมดสี่ชั่วโมง ก็คือในสี่ชั่วโมงนั้นนะ มันจะคูณความเร็วในการเติบโตนะครับ หนึ่งจุดสองห้า เท่า น่าจะประมาณนั้นนะ ผมซื้อข้าวโพดนะ อันนี้สิบนาที เม็ดต้นโอ๊ก อ๋อ ต้นไม้เนาะ ผมลองซื้อปุ๋ยมั่งดีกว่า เผื่อได้ใช้นะ หนึ่งถุงวะ มันได้หนึ่งถุงนะ โอเค ไปกลับ ไม่มีไข่ด้วย ทำไม่ได้เนี่ย ห้าร้อย อ๋อ พวกสัตว์เลี้ยงนะครับ ไอ้พวกเนี้ย อ๋อ ระดับแตกต่างกันนะครับ อ๋อ ทำให้สามารถทำงานได้นะใน farm ของเรา ความเร็วกับความเสียหายมากขึ้น โอเค เข้าใจแล้ว มันคล้ายๆกับผู้ช่วยนะครับ คือก็แค่มีเฉยอะ ส่วนความสามารถมันอะไรก็ คือสมมติเราได้หมามาใช่ไหม หมาอาจจะช่วยเพิ่มแบบ ความไวในการ เพิ่มผลผลิต หรือไม่ก็ความไวในการตัดไม้ หรือทำอะไรสักอย่างนะครับ น่าจะประมาณนั้นนะ เท่าที่เดาไว้นะ อ๋อ นี่ รดน้ำความเร็วบวกหนึ่ง ขนาดคิวห้า เดี๋ยวผมลองใช้ปุ๋ยก่อนนะ จะดีป่ะ โอเค โอเค ถ้าใช้ปุ๋ยมันจะเป็นสีเข้มขึ้นมานะ ไม่รู้ว่ามันดีหรือเปล่านะ น่าจะดีแหละ เพราะมันเร่งผลผลิตนะครับ โตไวมากเลยนะ สามนาที มันผ่านไปไวจังวะ ขายได้นะหนึ่งบาทต้นยา พวกของป่าครับ มันจะเกิดเรื่อยๆนะครับ เออ แล้วก็เข้ามาเก็บเรื่อยๆนะ เห็ด ไอเห็ดแดงน่าจะต้นละห้าบาทหรือเปล่านะ ถ้าจำไม่ผิด ส่วนเห็ดฟ้าเนี่ยต้นละสิบบาท เดี๋ยวผมต้องหาวิธีทำ pickaxe ก่อนนะครับว่ามันจะอัปเกรดยังไงนะ ตอนนี้ไม่รู้นะครับว่ามันอัปเกรดยังไง หรือเราต้องสร้างที่อัปเกรดวะ เดี๋ยวเดี๋ยวต้องรอดูนะ นะบลูเบอร์รี่นะ อ๋อ เขย่าได้ต้น ไอ้ได้แอปเปิลนะ ถ้าเขย่าแล้วมันจะมี cooldown นะครับ เออ รอยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดนาทีนะ ว่ายน้ำได้ด้วยนะครับ เกมดีอยู่นะ แล้วจะขึ้นยังไงเนี่ย อ๋อ เอางั้นก็ไม่จำเป็นต้องซ่อมมาดิ ว่ายน้ำข้ามไปเลยก็ได้ดิ อ๋อโอเค มันล็อกไว้นะ มันล็อกไม่ให้เราข้ามนะ เออ ถ้าข้ามได้มันก็โกงเกินนะครับ แสดงว่าในทะเลมันต้องมีของอะไรแน่นอน อันนี้เดาเฉยนะครับ เผื่อมันจะมีอะไรนะ ในทะเล ส่วนแมพนะครับ ถือว่าใหญ่นะครับ ที่เปิดให้เล่นฟรีได้อะแมปใหญ่มากนะครับ แมปอะ โห มีอีกข้างหลังอีกเต็มเลย มันถึงได้ว่าอยู่แบบเล่นห้าสิบคนต่อหนึ่งแมปอะ เออ แม่งใหญ่มากอะเนี่ย แล้วของคือเกิดไวมากอะ พวกของป่า เดี๋ยวไปขายของก่อนนะครับ เดี๋ยวไม่มีเงินใช้นะ ผมคิดว่าเห็ดสีม่วงนี่มันแรนะ เดี๋ยวเก็บไปก่อนเผื่อได้ใช้อะไร ดอกไม้สีเหลืองขายไม่ได้นะ โอเค ตอนนี้เรามีตังค์หนึ่งพันเหรียญนะครับ เดี๋ยวเราดูดิว่าจะใช้อะไรได้บ้าง อันนี้ช่างจะเหล็กนะครับ โอ้ยมีงานให้ทำด้วยวะ มันคือภารกิจนะครับ โล่ทองแดงและเล็บทองแดงแปด น่าจะ ทำไม่ได้นะ เรายังไม่รู้นะว่ามันคืออะไร นี่ไง เจอแล้ว อีก หินนะ เป็นหิน อ๋อ เดี๋ยวซื้อไว้นะครับ ต้องซื้อนะ โอเค ส่วนที่เหลือ แบบเป็นเราใช้ได้นะ แบบเป็น ส่วนพวกเนี้ยเป็นของคราฟนะ คือเราถ้าเราได้มานะ แล้วก็ สิบสอง อันใช่ไหม เราก็เอามาใส่ แล้วมันจะเผาให้อัตโนมัติครับ ถือว่าเราไม่ต้องไปสร้างแบบของเองนะแบบ แต่ไอ้พวกเนี้ยมันบั๊กเหรอวะ บั๊กอันเนี้ย อ่า พวกนี้ของคราฟทั้งหมดเลยนะครับ เห็ดก็คราฟได้เว้ย เตาเห็ดนะครับ เออ ข้าวสิบอันจะได้กองฟางนะ เอ้ย ข้าวสี่สิบต้นกองฟาง โอเค เดี๋ยวค่อยมาเรียนรู้อีกนะครับ ส่วนไอ้พวกนี้ ไอ้พวกนี้มันบั๊กใช่ไหมเนี่ย น่าจะบั๊กแหละ โอเค ได้ภารกิจมานะครับ ให้แนะนำตัวกับทุกคนนะ อ่า อันนี้ยาก อ๋อ เฮ้ย ดีเหมือนกันนะ โอเค เห็ดสิบต้น ได้พวกปุ๋ยนะครับ ถือว่าดี แล้วก็หญ้าสิบต้นก็ได้ปุ๋ยนะ ถือว่าดีมากเลยนะ ไอ้ ไอ้พวกนี้คือเบอร์รี่นะครับ เอามาหมักได้นะ แต่ผมขายไปแล้วดิ ขาดอีกสามคนนะครับ เกมบั๊กเยอะพอสมควรนะ เหมือนจะเป็น quest อะไรสักอย่างนะครับ quest เนี่ย ตอนนี้เหมือนเลเวลเราน้อยหรือเปล่าไม่รู้นะ ไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่ก็น่าจะเป็นเกี่ยวกับเลเวลนะครับ ตอนนี้เลเวลเราน้อย เราก็เลยทำอะไรมากไม่ได้นะ quest ดูตรงนี้นะครับ ตอนนี้เหลือคุยกับโรบินนี่คือคนที่เรารับ quest มานะ โอเค ผ่านแล้วเรียบร้อย ได้เมล็ดต้นแอปเปิลมานะครับ ผมคิดว่าการที่จะได้ไอ้พวกเนี่ย น่าจะต้องแบบใช้ให้มัน level up ไปเรื่อยนะ ถึงจะได้แบบปลดล็อกต่อไปน่าจะเหล็กนะ หรือไม่ก็สำริดนะ ทองแดงอะ เออประมาณนั้น เดี๋ยวคอยปลูกนะ เออลืมซื้อผักมาว่ะ เดี๋ยวทิ้งถังขยะนะครับ ส่วนตอนแรกผมก็นึกคิดคิดอยู่นะว่าเออมันคืออะไรวะ มันคือเบ็ดนะครับ ตอนเนี้ยสร้างไปมันก็ยังไม่มีประโยชน์นะครับ สร้างไปก็เหมือนเอาไว้ให้สวยงามเฉยๆไม่ได้ช่วยเรานะครับ ผมคิดไว้แน่นอนว่ามันไม่ได้ช่วยเราแน่นอน เราซื้อเองก็ได้นี่หว่า เอาไว้ก่อนแล้วกันเนาะ ผมจะเอาพวกหินแล้วกันนะตอนนี้ แล้วก็ทำอันนั้นด้วย ไอ้ปุ๋ยนะครับ เออพลาดไม่ได้ ของฟรีนะโอ้ มีบลูเบอร์รี่ให้ปลูกด้วยนะครับ พริกขี้หนูว่ะ ผมว่าผมจะเอาพวกปลูกของแพงนี่แหละ เอาไปปลูกแม่งเลย ไอ้พวกนานๆอ่ะ ไอ้ปลูกให้มันจบๆไป ง่ายดี โอเค ต่อไปก็ ทางมักโอเค quest นี้เรามีอยู่แล้วนะครับ โอเค แล้วก็ส่งเขาเลย ง่ายๆ ลองดูก่อนนะครับ ว่า โอ้ ดูดิ สีต่างกันปะโอเค ไม่ใช่ดิ มันลดน้ำไปแล้วนะครับ แสดงว่าไม่น่าจะเกี่ยวนะ โอเคหลังจากนี้ผมจะลองไปตกปลาดูดิ จะได้อะไรหรือเปล่า เพิ่มเจอปลาตรงนู้นวะ หรือว่ามันต้องไปย่อนตรงที่มีปลาวะ ลองดูดิลองดู ปลาตัวเบ้งเลย มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ผมไม่รู้นะว่ามันตกยังไงนะครับเล่นครั้งแรกเหมือนกันนะ โอ้ตกง่ายเหมือนกันนะวะ คือตอนนี้มีไส้เดือนนะครับไม่รู้ว่าใช้ไงวะ อ๋อเราต้องเดินไปหาปลานะครับ พอเจอปลาเอาให้ตกนะ พอดีแหละเดี๋ยวขุดแร่ด้วย มันน่าจะมีโอกาสที่ตกได้กับตกไม่ได้นะ ดูจากทรงแล้วเพราะว่ามันมีค่าโชคด้วยนะ โอเคตกง่ายเกิน ถ้าขึ้นสีแดงแล้วแสดงว่าใช้ได้นะครับส่วนไอ้สีเหลืองๆเนี่ยมันคือยังไม่สุกนะ พอสุกแล้วจะเป็นสีแดงนะครับเป็นแอปเปิล ต้มแล้วนะครับอุ้ยนก เราจะทำยังไงวะ แสดงว่ามันมันแสดงว่ามันต้องมีที่จับนกครับ โอเคผมรู้แล้ว มันมากินผลผลิตเราครับ เอ้ยผมว่าเนี่ยลองซื้อนี่ดีกว่า แต่ตอนนี้ตังค์ไม่มี เอาไว้สร้างของไอเทมใหม่นะครับน่าจะโต๊ะคราฟนะ ผมว่าน่าต้องสร้างอันเนี้ย อันนี้ทำอาหารนะครับ โอเคสปริงเกอร์นะ โอเคเดี๋ยวเรารอก่อนแล้วกัน แสดงว่า เราต้อง มีอะไรวะ อ๋อ คือเรายังไม่มีโซนนั้น เราต้องปลดล็อกก่อนนะครับ ไม่รู้ปลดล็อกไงนะเนี่ย แสดงว่าภารกิจที่เรารับมาก็คือ ไม่น่าจะสำเร็จนะครับ เดี๋ยวสร้างโต๊ะคราฟก่อน ว่ามันต้องมีอะไรสักอย่างในโต๊ะคราฟอ่ะ อ๋อ อย่างนี้นี่เอง อย่างน้อยเราก็ไม่ต้องเสียเงินซื้อนะครับ เพราะว่าผลผลิตพวกนี้มันก็ โตไวอะแป๊บเดียวอะ เราต้องลองหาลวดนะว่า ลวดมันสร้างยังไงวะ เอาง่ายๆนะครับ เลเวลเราต้องมากกว่านี้ ตอนนี้เลเวลเรา ไม่ได้การครับ ทำอะไรไม่ได้เลยเลเวลเราตอนนี้ น้อยมาก หรือหรือเราต้อง craft วะ ไม่แน่ใจเนี่ยว่าต้อง craft วะ มันก็ไม่ได้เพิ่มนะครับ อ๋อ นี่ได้ใบ craft มาวะ โอเค คือมันเข้าคลังแล้วเมื่อกี้ อ๋อ ไม่ใช่ โอเค เข้าใจแล้ว โอเค คือตอนแรกนึกว่าไอ้ใบ craft มันอะ มันเอาไว้ใช้ไงครับ แต่มันไม่ใช่เว้ย อันนี้แค่เฟืองเฉยๆทำอะไรไม่ได้นะ แล้วเราจะทำยังไงให้มันเพิ่มเลเวลวะ ขุดแร่ตัดต้นไม้เหรอ ทำอาหาร โอเค อันดับแรกเลยครับ เก็บ ของก่อน เราต้องเก็บเงินก่อน หรือเราต้องใส่ไว้ตรงนี้วะ เออ แล้วมันก็จะเชื่อมต่อกับตรงนู้นหรือเปล่า ลองดูก่อน ไม่ลองไม่รู้นะ เนี่ย อาจจะต้องเก็บใส่ไว้ในนี้ เพื่อให้มันเชื่อมต่อกับ ฝั่งโน้นนะครับ อ่ะ เดี๋ยวลองไปดูนะ ว่าจะได้ปะรอบนี้ โอเค ความเร็ว หนึ่งจุดห้า เท่านะครับ ไม่รู้ว่าเร็ว จริงหรือเปล่าวะเนี่ย อุ้ย แตงโมน่าจะดีกว่าเนี่ย ห่างกันสองนาที ส่วนราคาคือห่างกันสองบาทนะ สองนาทีห่างกันนี่คือเยอะมากนะ ไม่ใช่น้อยๆนะเนี่ย ตอนนี้ผม เอาบลูเบอร์รี่ไปใส่แล้วนะ ดูดิว่าจะได้ปะ เฮ้ย หรือว่ายังวะ ยังไม่ได้ใส่นี่วะ โอเค ไม่มีสถานีนี้นะครับ ทำอะไรไม่ได้นะ พอหญ้าไปใส่แล้ว เราดูดิได้ปะ โอเค ไม่ได้นะครับ ต้องซื้อก่อนวะ ซื้อไงวะเนี่ย อ๋อ โอเค เราต้องใช้อุปกรณ์นะครับ เราถึงจะสามารถซื้อได้ ตอนเนี้ยมันบอกว่าเราต้องให้เลเวลสี่ เราถึงจะซื้อพวกทองอะไรพวกนี้ได้นะ ดูดิ เนี่ยเราเลเวลสามนะครับตอนเนี้ย เต็มที่ขุดแร่เลเวลสองกับทำ farm เลเวลสอง ก็คือถ้า ถ้าอยากให้มันดีกว่านี้ก็ต้องเลเวลสี่ โอเค ต่อไปผมจะลองซื้อไข่ดีกว่าวะ โอ้โหเชี่ยโคตรแพง อ่ะลองซื้อสักใบดิ เพื่อจะได้อะไรดีๆนะ ใช้เพชรนี่แหละ อยู่ไหนวะ โอเค เชีย ตัวกระจอกนะครับ ต่อไปเราต้องดูนะครับว่าไอ้ไก่เนี่ยมันทำอะไรได้วะ แล้วมันบั๊กอยู่เนี่ยตอนเนี้ย มันทำอะไรไม่ได้เลยเนี่ย มันบั๊กอะคือตอนนี้อยากรู้มากเลยไอสัตว์เลี้ยงเฮียเนี่ยมันทำอะไรได้เนี่ย โอ้โห เออ แล้วแม่งก็ไม่บอกเลยนะว่ามันทำอะไรได้วะ ตามอย่างเงี้ย ขายได้ด้วย เราปั๊มได้ไอ้เนี่ย แต่ว่าไม่คุ้มนะครับ เออ ก็ไม่ ไม่จำเป็นต้องไปทำก็ได้ ไม่ได้คุ้มเลยนะเนี่ย เดี๋ยวรอแตงโมโตนะครับ เก็บไปเสร็จปุ๊บผมพอละ เราเจอกันใหม่ อี พี หน้าแล้วกันโอ้ย เกือบ เกือบ มันโตเร็วขึ้นจริงๆเหรอวะเนี่ย ทำไมมันเหมือนกับอันอื่นวะโอเค สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า ยังมีอีกหลายสิ่งหลายอย่างนะครับ ที่ยังไม่สำเร็จ ที่ยังไม่ปลดล็อกนะ บางอย่างก็ยังงงๆอยู่ครับว่ามันทำยังไงนะ แต่ก็ขอจบไว้ก่อนแล้วกันเนาะ โอเค เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ